นิทานเด็กเลี้ยงหมูผู้ใจดี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กชายชื่อว่าปัน เขาเป็นเด็กเลี้ยงหมูที่จิตใจดี ชอบช่วยเหลือทุกคน บ่ว่าเป็นคน สัตว์ หรือแม้แต่ต้นไม้ วันๆ ปันมักจะออกไปดูแลหมูของเขา พูดคุยกับพวกมันเหมือนเป็นเพื่อนสนิท แต่หมูของปันบ่ได้เป็นหมูธรรมดา หมูเหล่านี้ฉลาดมาก บางตัวรู้จักวิธีเปิดประตูคอกเอง บางตัวรู้จักวิธีหลบฝน และบางตัวถึงกับรู้จักเลียนเสียงของปันได้ ปันรักหมูทุกตัวเหมือนครอบครัว หมูหายไป วันหนึ่ง ขณะที่ปันกำลังหื้ออาหารหมูตามปกติ เขาสังเกตว่ามีหมูตัวหนึ่งหายไป เจ้าหมูตัวนี้ชื่อ อ้วนกลม เป็นหมูที่ฉลาดที่สุดในคอก ปันตกใจมากและรีบออกตามหา เขาวิ่งไปทั่วหมู่บ้าน ถามชาวบ้านทุกคน เห็นอ้วนกลมของผมไหมครับ ชาวบ้านแต่ละคนตอบแตกต่างกันไป อ๋อ เห็นมันวิ่งไปทางป่า ข้าคิดว่ามันเข้าไปในบ้านของพ่อค้าใหญ่ หรือว่าจะถูกพาไปขายในตลาดแล้ว ปันใจหายวาบ เขารีบออกตามหาอ้วนกลมโดยไม่รอช้า เผชิญหน้ากับพ่อค้าเจ้าเล่ห์ เมื่อปันมาถึงตลาด เขาพบว่ามีพ่อค้าคนหนึ่งกำลังจูงหมูที่ดูคล้ายอ้วนกลมมาก ปันรีบวิ่งไปถาม พ่อค้าครับ หมูตัวนี้เป็นของผมหรือเปล่า พ่อค้าหัวเราะเสียงดัง เฮ้ย หมูนี่เป็นของข้าแล้ว ข้าได้มันมาอย่างถูกต้อง ปันบ่ยอมแพ้ เขาพยายามอธิบายว่าอ้วนกลมเป็นเหมือนครอบครัวของเขา และเขาจะไม่ยอมหื้อใครเอาไปขาย แต่พ่อค้ากลับยิ้มเจ้าเล่ห์ ถ้าเจ้าอยากได้มันคืน เจ้าต้องทำภารกิจหื้อข้าสามข้อ ภารกิจสุดท้าย พ่อค้าตั้งเงื่อนไขสามข้อ ถ้าปันทำได้สำเร็จ เขาจะคืนอ้วนกลมหื้อ หนึ่ง ต้องทำหื้อไก่ของพ่อค้าหยุดร้องในตอนเช้า สอง ต้องทำหื้อแมวของพ่อค้าหัวเราะ สาม ต้องหาของวิเศษที่ทำหื้อพ่อค้าดูหล่อขึ้น ปันฟังแล้วก็คิดในใจ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย แต่เพื่ออ้วนกลม เขายอมทำ แผนการอัจฉริยะของเด็กเลี้ยงหมู ภารกิจแรก ทำหื้อไก่หยุดร้องตอนเช้า ปันคิดอยู่สักพัก ก่อนจะยิ้มออกมา เขาไปขอร้องหื้อหมูของเขาช่วยกันขุดหนอนและเมล็ดข้าวสารมากองไว้ตรงหน้าคอกไก่ เมื่อไก่ตื่นขึ้นมาเจอของกินเต็มไปหมด พวกมันก็มัวแต่กินเพลินจนลืมคัน ภารกิจแรกสำเร็จ ภารกิจที่สอง ทำหื้อแมวหัวเราะ ปันไปหาหมูที่เก่งเรื่องเลียนเสียง และหื้อมันเลียนเสียงแมวแบบตลกๆ พอแมวได้ยินก็หัวเราะจนกลิ้งไปมา ภารกิจที่สองผ่านฉลุย ภารกิจสุดท้าย ทำหื้อพ่อค้าหล่อขึ้น ปันคิดหนักมาก อะไรที่จะทำหื้อพ่อค้าหล่อขึ้นได้กันนะ แล้วเขาก็นึกขึ้นได้ เขาขอหื้อหมูของเขาช่วยกันทำความสะอาดร้านของพ่อค้า เช็ดกระจกหื้อใสปิ๊ง พอพ่อค้าเห็นตั๋วเองในกระจก เขาถึงกับร้องออกมา โอ้โห ข้าหล่อขึ้นจริงๆ ภารกิจสุดท้ายสำเร็จ หมูคืนบ้าน พ่อค้าจ๋ำต้องคืนอวนกลมหื้อปันต๋ามสัญญา ปันกอดอวนกลมแน่น หมูของเขาก็ร้องอูดอูดอย่างดีใจ๋ จากวันนั้นไป พ่อค้ากลายเป๋นคนใจ๋ดีขึ้น หยุดเอาเปรียบคนอื่น และหันมาเลี้ยงหมูด้วยความรักแทนก๋านขาย ปันเองก็ได้เรียนรู้ว่า ความฉลาดและความเมตตาสามารถเปลี่ยนแปลงคนได้จริงๆ และอวนกลมก็บ่เคยหนีเที่ยวอีกเลย หรือเปล่านะ